สี่ประตูขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเจ้า หนึ่งจุดเก้า เอส ปี ยี่สิบสอง นี้นะครับคันนี้พิเศษยังไงนะครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมใช้น้อยมากนะครับไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ สองหมื่น กับอีก หนึ่งพัน กิโลนะครับจัดให้เลยนะครับล้อแม็กยางเบิกใหม่นะครับที่สำคัญนะครับลูกค้าไม่ต้องดาวน์นะครับแถมวัวอีกหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาท สวัสดีครับและวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมแอดมินไฟครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกดงหมูพึ่งนะครับและวันนี้เองนะครับแอดมินไฟมีรถกระบะยอดนิยมขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเจ้า Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับคันนี้นะครับใหม่กริบเลยจริงๆเจ้าของเดิมใช้น้อยมากนะใหม่เพียงแค่ สองหมื่น กับอีก หนึ่งพัน โลนะครับจะกริบขนาดไหนเดี๋ยวเราตามเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยครับ นี่นะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับโลโก้ Isuzu ชัดเจนนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะไฟหน้าฮาโลเจนเดิมโรงงานนะถัดลงมามีไฟเลี้ยวให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาเร็วๆไวๆนิดนึงครับสำหรับเจ้าคันนี้เองนะครับจัดส่งมาให้นะครับเป็นล้อแม็กเวลนะครับยางเบิกใหม่นะครับต้องบอกว่าใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับคันนี้นะครับ กิบๆเลยนะฮะ มาครับในส่วนของด้านหลังนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับบ่งบอกได้ว่าไม่เคยบรรทุกหนักนะครับสภาพนี้กิ๊บๆเลยนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าตัวด้านหลังนะครับก็มี ค้ำท้ายไทเทหลบป้ายทะเบียนมาให้ด้วยนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับอ่า ด้านหลังจะประมาณนี้เนาะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างครับ ภายในคันนี้นะครับคุมโทนสีดำนะครับสวยๆเลยนะครับ กิ๊บๆนะครับต้องบอกว่าไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยครับสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงครับ สองหมื่น กับอีก หนึ่งพัน โลเท่านั้นเองครับเจ้าของเดิมใช้น้อยมากครับ นี่เลยนะครับ ภายในนะครับเบาะค่อนข้างสปอร์ตนะครับ เป็นแบบเข้ารูปนะครับตัวนี้สวยๆนะครับแล้วพาชมห้องเครื่องครับ นี่ครับห้องเครื่องต้องบอกว่ากริบมากนะครับสภาพนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับประหยัดน้ำมันเนาะคันนี้นะครับเดิมๆโรงงานน็อตไม่มีขยับนะครับคานเดิมนะครับคานหน้าเดิมเพจนะครับเดิมนะครับพลาสติกนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับเดิมๆโรงงานอย่างนี้เลยนะครับยังไงอย่างนั้นนะครับกิ๊บกิ๊บฝากระโปรงนะครับสวยนะครับไม่เคยน็อตไม่เคยขยับเลยสักตัวเนาะสภาพอย่างนี้นะครับต้องบอกว่า มาไวไปไวแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเจ้า D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับแอดมินไฟสงวนราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับที่สำคัญนะครับลูกค้าไม่ต้องดาวน์นะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งครับแถมวัวอีกหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทแอบกระซิบก่อนนะครับว่าโปรวัวนะครับเราสิ้นสุดแค่ สามสิบเอ็ด ธันวานี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากได้ส่วนลดนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับประกันภัยฟรีนะครับไม่มีค่าดำเนินการทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับก็ต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หรือสอบถามที่แฟนเพจนะครับรถมือสองอาระยะยนตรกิจนะครับสำหรับวันนี้แอดมินไฟต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ